รูทนี้เราไปที่บึงกาฬกันนะคะ เราเดินทางกันไปที่ถนนโล่งมากนะคะ มาที่ศาลเจ้าปู่อือลือนาคนาคราชนะคะ เราก็มาบูชาดอกไม้นะคะ แล้วก็มากราบสักการะท่านปู่อือลือนะคะ บริเวณนี้จะอยู่ที่บึงกาฬนะคะ อยู่ที่ไม่ไม่ได้ลงไปในในที่เป็นล่องเรือนะคะ ถ้าจะล่องเรือก็ต้องไปต้องไปเช่าเช่าเรือนะคะ แล้วก็ต้องแจ้งล่วงหน้านะคะ ต้องมีเวลาพอสมควร แล้วก็ไม่ได้ไปนะคะ เราเลยมาสักการะตรงตำหนักของท่านนะคะ คือเขาก็จะมีการสร้างใหม่ แต่ว่าเราดูองค์พระท่านเด้อ ตรงนี้คือแบบขลังเนาะ ดูแบบขลังนะคะ หลังจากที่สักการะท่านก็จะมีเดินไปอีกจุดหนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนตำหนักที่สร้างสร้างขึ้นมาใหม่อีกนะคะ เนี่ยดูดูตรงข้างหลังนะคะ คือมองดูแล้วมันรู้สึกเข้มขลังยังไงยังไงไม่ทราบนะคะ รู้สึกว่าขลังๆนะคะ ก็มีมีคนไปไหว้เยอะพอสมควรนะคะ วันที่เราไปแต่ว่าก็ก็ก็ไม่ได้หนาตามากนะคะ เนี่ยท่านปู่อือลือนะคะ คือแบบมองดูเราก็รู้สึกเนาะว่าขลังๆเนาะ ก็มานั่งอยู่ด้านหน้าตำหนักนี้นะคะ อันนี้เป็นตำหนักเก่าแล้วก็ด้านตรงนี้มันก็มีเสาไม้แล้วมีคนเอาผ้าไปห่อเราสงสัยเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนวงแหวนพญานาคค่ะ อันเนี้ยตรงนี้คือสร้างใหม่ ก็จะมีตำหนักพระแม่นะคะ ก็เดินเข้าไป อันนี้ก็คือเป็นองค์ปู่นะคะ ที่เป็นสร้างใหม่ แล้วก็เดินทางกลับมาอีกครั้งนะคะ นี่บรรยากาศระหว่างเส้นทางนะคะ คือแถวเนี้ยมันจะมีป่ายางค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็จะเป็นอุโมงค์ต้นยางแบบนี้ค่ะ ตลอดเส้นทางก็ก็หลายจุดนะคะ ที่เจอทางแบบนี้ก็เลยถ่ายถ่ายไว้นะคะ เนื่องจากว่าเราบรรยากาศมันก็ร่มรื่นดีนะคะ มีสองข้างทางเป็นป่ายาง แล้วก็เป็นถนนที่มีต้นไม้เยอะๆร่มรื่นนะคะ นี่ก็มาพักที่อุดรค่ะ ที่ The Cape Boutique Hotel ค่ะ คืนละประมาณหก ห้าหกร้อยนะคะ ก็คือที่พักสะอาดใหม่แล้วก็ดีนะคะที่นี่นะคะ อยู่ที่เมืองอุดร แต่ทางเข้าก็จะไปเข้าไปซอกแซกหน่อยนึง แต่ว่าข้างในก็คือดีมากนะคะ คนไปพักค่อนข้างเยอะนะคะ รีวิวคะแนนดีนะคะที่นี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือสะอาด แล้วก็มีที่ให้นั่งรับประทานกาแฟด้วยนะคะ ตอนเย็นก็ไปกินอาหารที่ร้านก้อยเสือคั่วนะคะ ก้อยเสือคั่วร้านนี้ก็คืออร่อยมาก บอกเลยนะคะแซ่บ อันเนี้ยก้อยเสือก็คือดิฉันชอบมากสั่งมาสองจานนะคะ เนี่ยค่ะก็คืออิ่มมาก หลังจากนั้นตอนเช้าค่ะมาที่ร้านนี้มาดามพาเท่เขาได้มิชลินสตาร์เดอร์สูนี่ ก็คือคุณแม่ก็คืออัธยาศัยดีมากนะคะ ได้มิชลินสตาร์ปี ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า นะคะ เราเราก็สั่งอาหารกันไปหลายเมนูเหมือนกันราคาก็จะอ่า up up หน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นร้านที่เขาเอ่อมีชื่อเสียงเนาะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เออพูดผิด ปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ได้มิชลินสตาร์นะคะ แล้วก็เมนูยอดนิยมของเขาก็น่าจะเป็นพวกที่ที่เป็นข้าวต้มแล้วก็มีเห็ดชาจีนนะคะ เราก็สั่งเมนูนี้กัน บางคนก็สั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ก็คือเมนูที่ว่านี้นะคะ ชามใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ น่าจะประมาณ เก้าสิบ บาทเนาะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้คืออร่อยมาก สั่ง อันนี้ต้องสั่งด้วย อร่อยก็คือแบบมันนัวดีอะค่ะ กลมกล่อมกำลังดี แล้วเขาตัดมาเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็สามารถทานได้เลย ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องใส่ซอสอะไรก็ได้นะคะ คือมันอร่อยอยู่แล้วค่ะ มันอร่อยอยู่แล้ว ก็ต้องชิมทุกชนิดกันนะคะ สามสหายเนี่ยนะคะ นี่ก็คือเป็นไข่ลวกนะคะ เมนูที่ต้องสั่งกันประจำเลย โปรตีนของเรานะคะ ก็อาหารเช้าแล้วก็ไปร้านนี้ได้เลยนะคะ มาดามพาเท่